การพูดคุยกับเขามันรู้เรื่องมากขึ้น
เรียนให้ได้ grammar แต่ว่าสิ่งที่ชินคือเราต้องพูดบ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้หนูรู้สึกเวลาเราฟังรายการที่เขาสัมภาษณ์ หรือพูดภาษาอังกฤษมันรู้สึกแบบมันได้อะไรอ่ะมันแบบเฮ้ยมันเป็นอีกภาษาหนึ่งอีกศาสตร์หนึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าเออดีเหมือนกันเราเรียน communication art อ่ะเราเป็นเด็ก เด็กนิเทศอ่ะมันก็ต้องมีศิลปะในการสื่อสารใช่ไหม
อ่า เออวาทศิลป์วาทศิลป์
ถูกต้องเราต้องมีวาทศิลป์แล้วถ้าเรายิ่งพูดได้อีกภาษาล่ะจะเป็นยังไงแล้วเราไม่เคยคิดเลยว่าแบบเก๋ไก๋ใกล้เก่งอ่ะมันจะได้เก่งขึ้น จากการที่แบบเราใช้เขาเรียก fast track พอมีแฟนช่วยในการพูดคุยทุกวันอ่ะมันช่วยได้จริงๆทำให้เราอยากเรียนเลยเนี่ยถ้ารู้นะในอนาคตเราอยากเรียนตั้งแต่ตอนประถมมัธยมแล้ว
แล้ว การที่เราไปเรียนการที่เราจะเรียนกับเขามันทำให้แบบมีความรู้มากกว่าแบบไปเรียนโรงเรียน
อยู่แล้วค่ะคือมัน คนเวลาอยากพูดมันจะมาจากสิ่งที่เราอยากพูดอยากสื่อสารแต่ถ้าตอนเด็กเราไม่อยากสื่อสารใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ว่าจะฝึกไปทำไม
ก็คือผู้ชายทำให้เก๋ไก่ไปเรียนภาษา
เหมือนแบบ ใช่ค่ะความรักทำให้เราอยากจะเรียนรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนขึ้นอยากพัฒนาตัวเอง
ใฝ่รู้ใฝ่เรียน อืมกะจะเอาถึงเวอร์ชันไหนลูกเป็นแบบ
ใช่
native เลยไหมหรือว่า
การจะสอบ TOEIC อะไรอย่างงี้
native native น่าจะต้องมีใคร <laughs> มันจะมีแต่ครูที่ไม่ใช่ เราก็จะมีไม่ต้องถึงขนาดนั้นสื่อสารได้แล้วก็เรารู้สึกว่าเราฟังไปเรื่อยๆหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องแบบ
อืม
professional ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
เราเรียนภาษาเขาแล้วเขาเรียนภาษาไทยเราไหม
เออสอนไหม
เขาอยู่แล้วพี่เอาแล้ว speak ผมพูดไทยได้แล้ว
เออ
แบบว่าได้แบบนิดหน่อยแบบไปถ่ายคลิปกับเพื่อนๆได้
อืม
สื่อสารได้อะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ต้องเรียนภาษาให้ตั้งใจเรียนไม่ต้องตั้งใจเรียนอ่ะเดี๋ยวอยากเรียนก็เรียนนะคะ <laughs> เราก็วันไหนที่เราอยากฝึกขึ้นมาวันนั้นแหละเราจะได้ความรู้แล้วก็
เออ
เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
อยากบอกอะไรกับผู้หญิงที่แบบว่าไม่กล้ามีแฟนต่างชาติเพราะว่าไม่เก่งภาษา
โอ้ไม่เป็นไรถ้าไม่กล้ามีก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าอยากมีก็เดี๋ยวก็ได้มี <laughs> โตขึ้นแล้วเราก็แบบว่า มีช่วง timing ของชีวิตอะช่วงนี้เราแบบอยากมีเพื่อนที่ได้ฝึกภาษาเพราะว่าในอนาคตเรามองเรื่องภาษามันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนอาวุธในการสื่อสารอะเราเรียกเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเราจะไปต่างประเทศเราก็มีโอกาสมากขึ้นเราคุยกับเรารับสื่ออะไรใหม่ๆเข้ามาเราก็ได้เรียนรู้มากขึ้น ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ อินเสิร์ตลูก
เราเปิด